สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ สาม กับ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ หก สอง สาม หก สาม หก สี่ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เนาะ จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ หก หก สี่ หก สาม สาม หก นะ ต่อไปลาว วี ไอ พี ถ้าไม่สลับกันออกนะ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เด้อ ที่จริงเราจะเขียน เก้าเจ็ดศูนย์ เลย มันเป็น เก้าศูนย์เจ็ด ซะ ศูนย์เจ็ดสอง หกเก้าศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดเก้าสอง จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าสองสองเก้า สองศูนย์ศูนย์สอง นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ ถ้าไม่สลับกันออกนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ